Radio contact with the outside.
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยวันนี้อยู่กับผมแบ็คลิสกันอีกเช่นเคยนะแล้วเราก็อยู่กันในเกม douluo dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์หรือว่าที่เรารู้จักกันในนามอนิเมะที่ชื่อว่าตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานนั่นแหละโดยวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนไปดูโฆษณาในเซิร์ฟไทยนะว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยเขาโฆษณาแบบไหนกันบ้างโดยในคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้พาไปดูของทางเวียดนามแล้วนะว่าเวียดนามเนี่ยเขามีอะไรบ้างเขาโปรโมทยังไงโดยสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถกดไปที่ตัว i ด้านบนได้เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะส่วนสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะพาไปดูเซิร์ฟไทยบอกเลยว่าโคตรแปลกผมได้แอบดูมานิดหน่อยแล้วแล้วก็อีกอย่างสำหรับใครที่จะถามว่าพี่ครับเซิร์ฟเปิดวันไหนพี่ครับโหลดเกมได้วันไหนซึ่งเกมจะปล่อยให้โหลดในวันที่สิบเก้าย้ำนะเกมจะปล่อยให้โหลดตั้งแต่วันที่สิบเก้าเป็นต้นไปซึ่งไม่สามารถเล่นเกมได้โหลดได้อย่างเดียวโหลดมาไว้ในเครื่องพอโหลดเสร็จแล้วนะครับผมในวันที่ยี่สิบเอ็ดเขาจะเปิดเซิร์ฟให้ทุกคนได้เล่นกันในเวลา สิบนาฬิกาดังนั้นเนี่ยสำหรับใครที่มีเพื่อนเล่นผมแนะนำว่าให้ทดเวลาอย่างเช่นอ่าไปเล่นตอนบ่ายๆอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าไอตอน สิบโมงเนี่ยผมเชื่อว่าเซิร์ฟน่าจะล่มเพราะว่าคนเนี่ยโอ้โหลงทะเบียนไว้เยอะแล้วก็เตรียมเข้าอย่างแน่นหนาแน่นอนทุกคนไม่ต้องห่วงนะว่าที่จะไม่ได้เซิร์ฟแรกๆก็ไม่เป็นไรนะขอแค่ว่าคุณเข้าเกมในวันที่ยี่สิบเอ็ดผมคิดว่ามันก็โอเคแล้วเพราะว่ากิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เข้าพร้อมกันโดยคลิปนี้เนี่ยผมก็น่าจะปล่อยในวันที่สิบห้านะดังนั้นเหลืออีกประมาณหกวันแล้วที่เซิร์ฟจะเปิดหลังจากคลิปนี้เป็นต้นไปจะเป็นคลิปที่มีสาระเน้นๆเลยทั้งการจัดทีมตัว R ตัว เอส อาร์ ยังไงผมแนะนำว่าให้เล่นตัว R เอส อาร์ ก่อนนะครับผมรอกิจกรรมตัวตู้ละครมาคุณถึงจะสุ่มนะผมแนะนำอย่างนั้นถามว่าทำไมเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาบอกอีกรอบหนึ่งว่าทำไมผมอยากให้สุ่มตู้กิจกรรมมากกว่าการสุ่มตู้ปกตินะเดี๋ยวผมจะพูดในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะปล่อยวันไหนแต่ว่าผมจะทำแน่นอนดังนั้นวันนี้ทุกคนก็ถอดสมองไปดูคลิปโฆษณาของเซิร์ฟไทยบอกเลยว่าโคตรแปลกนะครับผมในวันนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเอาล่ะตอนนี้ผมก็ได้ทำการเข้ามาที่เพจเพจหนึ่งนะก็จะเป็น douluo dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์ถังซาน <laughs> อะไรวะเนี่ยก็ไม่ใช่เพจแท้นะทุกคนเพจนี้เนี่ยเขาได้ไปทำการก๊อปวิดีโอโปรโมทของเซิร์ฟไทยมารวมไว้ที่เพจของเขานะครับผมผมก็จะมาดูในเพจนี้ก็แล้วกันเนื่องจากในเซิร์ฟไทยเนี่ยเขาไม่ได้เอาวิดีโอมาลงตรงๆนะเขาทำการโปรโมทอะแล้วเราก็ไม่สามารถดูได้ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาดูในเพจนี้นะเขาซึ่งเขารวบรวมไว้ให้เราแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าคลิปแรกเนี่ยมันจะปั่นประสาทแค่ไหนบอกเลยว่าโอ้โหเซิร์ฟไทยเนี่ยแทบจะหาสาระไม่ได้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันคลิปแรกก็จะเป็นตัวนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูอ่าไม่รู้ว่าเสียงจะดังเปล่านะ
เท่าแก่ข้าอยากซื้อวิญญาณยุทธ
นี่เป็นภาคไทยด้วย
เหรียญเดียวเองเหรองั้นให้เจ้าได้แค่ดวงนี้
อ่า
ขอบคุณเท่าแก่
หลัวสันเผ่าเหรอ
นี่เจ้าหนูเจ้าซื้อตัวถูกขนาดนี้ไปทำอะไรกัน
ไอ้ไข่หลัวสันเผ่า
เจ้าเป็น เอ็น พี ซี จะไปรู้อะไร เกมนี้พัฒนาวิญญาณยุทธง่ายจะตาย
เออ
ไม่ต้องขั้นสูง
เฮ้ย
เจ้าดูสิ
โอ้โอ้
เฮ้ย
วิญญาณยุทธระดับสูงสุดเลยเหรอนี่เทพมังกรทอง
มังเทพมังกรทอง อันนี้สามเหลี่ยมเหล็กทองคำนะเทพมังกรทองอ่ะใช่บอกว่าวะเออน่าจะใช่
ลุงจะ ให้สองล้านขายมังกรให้ข้าเถอะแล้วก็ขอลิงก์เกมนี้ด้วย
ไม่ให้หรอกส่วนลิงก์แปะข้าง
โอ้โห ขายขายแบบแปลกๆอ่ะเอ้ยมันมันจบแค่นี้เหรอ มันน่าจะมียาวกว่านี้นะเฮ้ยจบแล้วเสียดายนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะ <laughs> บอกแล้วว่าเซิร์ฟไทยนะครับผมโปรโมทได้แป๊กที่หมายเลย ถ้าเกิดว่าทุกคนได้ไปดูของเซิร์ฟไต้หวันเนี่ย มันจะอีกแบบหนึ่งเลยนะครับผม <laughs> ไปต่อไปดูนะครับผมวิดีโอต่อไปมันจะเป็นอ่ามาของจิ้นมาดูมาของจิ้น
ท่านเทพโปรดช่วยมาหงจวินด้วยเถิด
นี่ โอ้โห
ลูกอยากได้เพชรเยอะๆไปจับการ์ดและจะได้เป็นหนึ่งใน
ทันเทพทูตสวรรค์ด้วยนะ
douluo dalu
เดี๋ยวเดี๋ยวมึง
โอ้โหยขอบพระคุณท่านเทพมากลูกยังอยากได้วงแหวนหมื่นปีด้วย
มึงเป็นปรปักษ์ต่อกันไม่ใช่เหรอ มึงต่อสู้กันไม่ใช่เหรอ
ได้ข้าจะทำให้เจ้าสมปรารถนา
โอ้โห
โอ้โหได้วงแหวน
ขอบพระคุณท่านเทพมากแล้วลูกก็ยังอยากได้ค้อนห้าวเทียนถังซาน
นี่เจ้าเลิกขอพรได้แล้วนะ
โอ้โห
ถ้าอยากได้ของพวกนี้ก็ login เกมก็
โดนเตะอะ
login เกม
แทบหาสาระไม่ได้เลยอะ
แล้วรับฟรีได้เลย
เออ
เป็นเกมมือถือโต้หลัวที่ฟินสุดๆแน่นอน
อืม อืมเฮ้ยได้อยู่นะ เสียงพากย์ก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าก็ได้นะ โดยผมไม่แน่ใจว่าคนพากย์ในเกมเนี่ยจะอันเดียวกันกับที่โปรโมทหรือเปล่า ก็ต้องรอดูทีหลังนะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูตัวที่สามนะครับผมปึ๊บ
ท่านเทพโปรดช่วยมาหงจวินด้วยเถิด
เฮ้ยอันนี้เราดูแล้วนี่ ใช่ป่าวะ
ลูกอยากได้เพชรเยอะๆ
เออน่าใช่ใช่ดูแล้วดูแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนอันอื่น นี่ตัวนี้ตัวนี้
เลิกกันเถอะ
โอ้โห เปิดมาก็โดนตบเลยมาทางซานเรา
ไม่ตั้งใจลงยัน
เอาแล้วโดนต่อด้วยนะ เฮ้ย
อัปเกรดก็พึ่งข้าตีมอนก็พึ่งข้าคุณสมบัติก็ยังพึ่งข้าอีกไปตายซะ
เฮ้ย
โอ้ย
ไปได้
โมโห
โดนตบด้วยนะ
ข้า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 สำนึกผิดแล้วป่าซิงโต้ของเยอะมากรีบๆไปเถอะ
โอ้โคตรเกลียดเลยหาสาระไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห
วิญญาจารย์ดาวน์โหลดเลย
ไอ้อย่างเกลียนอ่ะ อย่างเกลียนอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปดูตัวต่อไป อันนี้เป็นกระบี่เฉินซิน อ่ะอ่านี่ภาพแบบนี้
หัวใจวิถีกระบี่
น่าจะเป็นการพากย์ใหม่นะ เออ เป็น เป็นในอนิเมะอะแต่ว่าเขาพากย์ใหม่
skill วิญญาณที่ห้า
อืม
รวมพลังหนาวเหน็บ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นคนพากย์นะ
นิววิญญาณที่หก
ใช่ป่าวะ น่าจะพากย์ในเกมแหละ เสียงแบบนี้
ในกระบี่
แต่ไม่เป็นไรนะครับผมขอให้แค่เป็นภาษาไทยผมก็ยอมหมดนั่นแหละ
พิฆาต ยอมแพ้แล้วข้าไม่มีทางเลือกอื่น
อืม
อิทธิฤทธิ์กระบี่
เอาอ่ะ โอ้โห เฮ้ย อันนี้ขายในเกมนะเนี่ยเนี่ยขายแค่ตรงนี้นะ นอกนั้นไม่เหมือนเลย <laughs> กุจี้ไอ้เหี้ยเฮ้ย เริ่มขายแล้วนะ ขาย ขายแค่ตรงนี้อ่ะ เมื่อกี้อ่ะ ขายแค่ตรงนี้นิดเดียวนะครับผม นอกนั้นไม่เกี่ยวอะไรเลย เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไป เขาร่วมวิญญาณเช็ค อันนี้วิดีโอโปรโมทอะไรวะ
เทียนฟ้านำทีมออกมาแล้วความสามารถของเขาจะแข็งแกร่งเหมือนกล้ามของเขาหรือไม่ตอนนี้
โอ้โห อันนี้เป็นคนไทยด้วยวะ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อ่าอ่า
คะแนนเป็นแชมป์ไปเลย
เจ้าแพ้แน่นอน
โอ้โหดูเหมือนฝ่ายน้ำเงินจะมีโอกาส
เฮ้ยมันคนไต้หวันเปล่าวะไม่น่าจะใช่คนไทย เออ น่า น่าจะเป็นคนไต้หวัน
น้ำเงินเรียกถังซานมา
อืม
การฝึกฝนเปรียบเสมือนการตีค้อ็นสุแมน
เย ด เราคอนทุบด้วยนะ
คะแนนสูงมาก
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเกมวะเนี่ย
ฝ่ายน้ำเงินสร้างสถิติใหม่อีกครั้ง douluo dalu ของแท้แค่ login ก็เลือกรับ เอส เอส อาร์ ไปเลย
โอ้โห เฮ้ย ใช่เหรอ login login แล้วได้รับเอส
วิญญาจารย์ ดาวน์โหลดเลย
เอสอาร์ เลยเหรอ จริงป่ะเนี่ย มันมันต้องสุ่มสิบห้าใบไม่ใช่เหรอ มั่วหรือเปล่า บางทีเขาอาจจะให้ก็ได้นะ เพราะว่าเขาได้บอกแล้วทางเพจ ของเซิร์ฟไทยเขาได้บอกว่าอาจจะไม่เหมือนนะครับผมอาจจะไม่เหมือนเซิร์ฟไต้หวัน เพราะว่าอันนี้ก็เป็นบริษัทของเขาเนาะเขาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอาจจะให้ตัวล็อกตัว เอ เอส อาร์ ตอนเปิดเกมก็ได้ ใครจะไปรู้ เออ จริงปะอาจจะใช่อาจจะใช่ ถ้าได้นี่คือดีนะ ได้ยินมาหลายรอบแล้วบอกว่า login รับ เอ เอส อาร์ ฟรีอ่ะ อ๋อ login สามสิบวันนี่ เออ น่าใช่น่าใช่ login สามสิบวัน เหมือนกันเหมือนกัน อ่าปึ๊บ ยังไงยังไง นี่นี่เออ นี่แหละ อันนี้เหมือนภาพในเกม แต่ว่าภาพในเกมสวยกว่านี้อีก <laughs> ตรงนี้มันแปลกๆอ่ะ จริงๆนะ ปึ๊บปึ๊บเออ นี่แหละ ระบบเกมมันจะเป็นประมาณนี้นะ เวลาแบบใช้ทักษะบางทักษะเนี่ยมันจะมี cutscene แอนิเมชันของเขานะ เออ จะเป็นประมาณนี้ โอ้โห เปิดมาตั้งนานเพิ่งมีสาระ <laughs> เออ อันนี้อะไรเนี่ย
การแข่งขันเริ่มแล้วลุยอาโต้
ส่วนมากจะโปรโมทใน TikTok นะ TikTok คนดูเยอะอะ
ครองเกียรติยศของเราโถ่เว้ยถูกอาหลัวแซงหน้าอีกแล้วไม่เสียแรงที่เป็นราชานักว่ายน้ำอาโต้หยุดเลยเขาหยิบมือถือออกมา
เออ แล้วเกี่ยวอะไรกับว่ายน้ำอีกวะเนี่ย เออ แล้วไง
เรียกเสียวอูออกมาด้วย
แล้ว <laughs> เรียกเสี่ยวอู เอ้า อายุผายแล้วเสี่ยวอู เสี่ยวอูมีผัวใหม่
อาหลัวถูกเย้ายวนแล้ว
เรียบร้อย
การแข่งขันพลิกแพลงทวีปโต้หลัวไม่มีขยะโต้หลัวต้าลูกของแท้ล็อกอินสะสมเลือกรับเอส
เอ้า เฮ้ย เอ้า แล้วเกี่ยวอะไรวะเนี่ย
อาร์ ไปเลย
เฮ้ย
มาเล่นเกมกับเสี่ยวอู่สิ
ไม่เกี่ยวเลย โอ้โห ดูโปรโมท ดูโปรโมทสิ ต่อไปมีอีกไหมอ่ะ น่าจะมีอีกเนี่ยนะเนี่ย อัปเกรดตัวละคร
จับทีมล่าสัตว์วิญญาณฆ่าสัตว์วิญญาณมีใครเข้าทีมไหม
อ่า เออ
ถึงข้าจะแก่แต่ฆ่าสัตว์วิญญาณทั่วไปได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วรวมข้าด้วยฮะ
เออ เฮ้ยไอ้นี่มันปู่ตอนต้นเกมนี่ ไม่มีวิญเอ่อมีไม่มีวิญญาณยุทธไม่ใช่เหรอ
ทั่วไปถ้าจะฆ่าก็ต้องฆ่าตัวใหญ่สิเช่นเขาอสูรหมื่นปีสุดโหดตัวนี้มันคือนักล่าที่กระล่อนและอันตรายมาก
มันไปล่าวิญญาณได้เหรอ นี่ เหมือนในเกมนะเหมือนเหมือนแค่ เหมือนแค่ไอ้เนี่ยสัตว์อสูร
หรือจะเป็นยักษ์วานรไททันแสนปีสัตว์วิญญาณแฝงพลังที่น่ากลัวมาก
นอกนั้นไม่เหมือนอะไรเลย อือหือ
หอจะดีเหรอเราต้องโดนฆ่าแน่นอนเฮ้ยเจ้าจะไปรู้อะไรใน douluo dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์จับฟรีสี่สิบครั้งตั้งแต่เริ่มเกมจับตัวละครเทพๆก่อนและเอาเพชรที่ได้จากการล็อกอินมาอัปเกรดตัวละครวางแผนทรัพยากรให้เหมาะสมฆ่าสัตว์วิญญาณหมื่นปีสบายๆอยู่แล้ว
อ่า อ่านี่นี่ระบบการสุ่มในเกมน่าจะเป็นแบบนี้ เฮ้ยใช่เหรอ ยังไงวะ เออ ใช่เหรอวะ สี่สิบใบเลยเหรอ น่าจะเป็นภารกิจแหละ ถ้าเกิดว่าเราทำทั้งหมดเนี่ย น่าจะได้สี่สิบใบนะ แต่ว่าหายากอยู่นะ ขนาดผมเล่น สามสิบ นาทีผม ถ้า ถ้าใบฟรีนะ ไม่ได้ ไม่ได้ใช้เพชรซื้อนะ ก็จะประมาณสัก ประมาณสักสิบใบอะเล่นประมาณ สามสิบ นาทีอะได้สิบใบเองอะน้อย น้อยมากนะครับผม แต่ สี่สิบ ใบเนี่ย โอ้โห หายังไงวะเนี่ย ต่อไปอะไรเนี่ย สัพยุทธวิทยาจารย์ อ๋อ อันนี้ดูแล้ว อันนี้ให้ดูอีกรอบไม่เป็นไร
ข้าเก่งกว่าพลังต่อสู้ก็สูงกว่า
ทุกคนอาจจะเห็นหลายรอบแล้วแหละที่ผมเอามาเปิดให้ดูนะ
ข้าหุ่นสวยกว่าเจ้า
<laughs> ผมชอบอ่ะ
จ๋าสอนข้าหน่อยได้ไหม
<laughs> ไม่รู้คู่นี้โคตรเกรียนอ่ะ เออ
โอ้ยพวกเจ้าอ่ะเลิกทะเลาะกันได้แล้วป่าซิงโก้บอก
ดูกี่ทีกี่ทีก็ปั่นอ่ะ อันนี้ก็แบบระบบเกม
ยังไง
เกมอะไรมาก็ไม่รู้เดี๋ยวครับผม
ให้ข้าสอนเลย
ไม่เหมือนเลย
ตีมอนก็ดอกกระดูกวิญญาณเยอะแยะอัพต่อสู้สบายสบาย
นะ เออ เออ โห เคลียร์ quest ว่ะเออระบบระบบอะไรวะเนี่ยเห็นแบบ ทุกคนสังเกตอะไรไหมเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ให้ดู เนี่ย ไอ้การ์ดเนี่ยไอ้การ์ดนี่มันมาจากไหนวะเนี่ย ใช่ปะทุกคนเห็นทุกคลิปปะทุกคลิปเนี่ยจะมีไอ้การ์ดโง่ๆแบบนี้นะแต่ว่านะครับผมในเกมไม่มีการ์ดอะไรแบบนี้เลยนะ เอ้ยไม่ใช่การ์ดดิเออมันมันมี status อะไรบอกแบบนี้นะน่าจะเป็น status นึกว่าการ์ด มันเป็น status มันเป็น status แต่ว่ามันรูปแบบมันแปลกๆมันก็เลยดูเออนึกว่าการ์ด ที่จริงมันไม่ใช่การ์ดนี่หว่าเออ อ่ะหมดแล้วจริงๆมันน่าจะมีอีกนะเดี๋ยวผมลองหาให้ดูอีกนะอ่ะตอนนี้เรายังไม่ได้ดูนะครับผมยังไม่เคยดูเดี๋ยวเรามาดูกัน
มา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 รับสวัสดิการก่อนเข้าเรียนกันได้เลย
เออ เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรนะ แค่ออนไลน์ก็จับฟรีสี่สิบ
คนนี้เขามาด้วยเหรอเขามาโรงเรียนสื่อไลเคอร์ด้วยเหรอไม่มานะและอาจารย์ฉินหมิงมาถอดแถวด้วย
ครั้งเหรอ โอ้โหเฮ้ยแถมจะแจกกระดูกวิญญาณสองดาวฟรีอีก
อันนี้มันภาคนรกนี่หว่า
แม่เจ้าน้อย มีถังซานคอนห้าวเทียนฟรีให้ด้วย
อ่า
กำลังเรียกข้าเหรอถึงข้าจะเป็นวิญญาจารย์สายควบคุมแต่ข้าก็โจมตีได้ damage ได้พาข้าไปลง dungeon ไม่ผิดแน่นอนไม่ว่าจะเป็นวงแหวนวิญญาณแบบไหนก็ได้มาง่ายทั้งนั้นละเข้าเกมกันเลยพาข้ากลับบ้านไปฟรี
คอนเท่าเทียนฟรีนะแต่ว่า อยากได้ดาวเพิ่มสุ่มไม่ได้นะครับผมเฮ้ยหรือว่าสุ่มได้วะแต่ว่าไม่เคยออกเลยนะทางซานอันนี้ น่าจะไม่มีนะครับผมต้องเติมเออทางซานเติมทางซานล่างคอนเนี่ยต้องเติมนะถ้าจะเกิดถ้าเกิดว่าจะหาดาว
ข้าด้วยข้าด้วยข้าด้วย
<laughs> เสี่ยวอู่น่ารักกว่าเมื่อกี้น่ารักมากอ่ะแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้เรายังไม่ได้ดูเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูตัวนี้
แค่จับการ์ดไม่ใช่เหรอ ข้ามีดวงอยู่แล้วไม่ว่าจะจับเมื่อไหร่ก็ได้คลาสเอส
เออ เสี่ยววาวของจินแปลกๆอ่ะ
เอส อาร์ บ้าเอ้ยทำไมได้แต่คลาส R หมดเลยอ่ะ
ผมคิดว่าไอคนภาคภาคนี้
ไป ไกลๆเลยไหนบอกว่าดวงดีกล้ามาได้ยังไง
น่าจะ อยู่ในเกมด้วยนะ เชื่อดิ เออ แต่ก็ถือว่าดีนะถ้าส่วนมากเกมเนี่ยส่วนมากจะไม่มีภาคไทยเลยเกมแบบอนิเมะอ่ะ
ข้าอัปเกรดได้ถึงห้าดาวแล้วข้าก็มีดวงเหมือนกันนะเนี่ย
เออ อืม ต่างซานไง
โอ้
เฮ้ย
เจ้าโจ
เจ้าจอมเทพสมุทรถังซาน
เทพสมุทรถังซาน
<laughs> ฮะ ฮะ เล่นสมุดถังซานเหรอโอ้โหมี spoil ด้วยนะมี spoil ด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอกลับไปดูก่อนอ่านี่นี่เทพสมุทรถังซานอันนี้สำหรับใครที่คิดว่าไม่มีจริงๆเขา spoil มาแล้วนะครับผม G อ่า จี เอ็ม ลินลินเนี่ยเขาได้ spoil มาแล้วว่าเทพสมุทรถังซานเนี่ยจะเป็นระดับ ยู อาร์ เน้นย้ำว่า ยู อาร์ นะครับผมตอนนี้ในทางเซิร์ฟจีนแล้วก็เซิร์ฟไต้หวันไม่มีตัวละครระดับ ยู อาร์ ตอนนี้ถึงแค่ระดับ เอส พี ตัวละครต่อไปเนี่ยจะมีระดับ ยู อาร์ ผมขอ spoil นะจะมีต้าหมิงเออหมิงที่เป็นระดับ ยู อาร์ แล้วก็อื่นๆอะไรก็ไม่รู้นะครับผมจำชื่อไม่ได้แต่ว่าต้าหมิงเออหมิงแล้วก็ถังซานร่างเทพสมุทรเนี่ยจะเป็นระดับ ยู อาร์ เน้นย้ำว่า ยู อาร์ นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นต้าหมิงเออหมิงในเวอร์ชั่นมนุษย์แล้วนะ <laughs> ไปดูต่อ
เกมมือถือ douluo dalu ใหม่ล่าสุดสัประยุทธ์วิญญาจารย์จับฟรีห้าสิบหกครั้งตั้งแต่เริ่มเกมรีบดาวน์โหลดไปจับเอส
อ่า เออนี่ภาพเหมือนในเกมแต่ แปลกๆอ่ะ
เอส อาร์ ของคุณกันเลย
<laughs> โอ้โห โคตรเกรียนอ่ะโคตรเกรียนอ่ะกูติดใจ ถ้าแบบผมสุ่มได้แบบนี้แบบ <laughs> ผมยิ้มแฉ่งทั้งวันอ่ะแบบยิ้มแฉ่งเดินรอบบ้านอ่ะก็เดินไปคนบ้าเลยอ่ะ โอ้โหแล้วออกทองขนาดนี้ <laughs> ถ้าเกิดว่าใครได้ดูที่ผมสุ่มปอไซซีเนี่ยสูงสุดเนี่ยออกแค่สองตัวพร้อมกันนะนอกนั้นเนี่ยจะแบบตัวละคร R แบบ R รัวๆเลยเอออันนั้นอันนั้นง่ายกว่าเฮ้ยผมคิดว่า ออกแบบนี้ออกได้นะแต่เป็นระดับ R นะ <laughs> ไอเรียงๆแบบนี้คุณไม่ได้เห็นแบบทองทองแบบนี้นะไม่ได้ไม่ได้เห็นทองทองแบบ เอส อาร์ นะจะเป็นเห็นเห็นทองทองแบบเอ้ยไม่ดิเห็นฟ้าฟ้าแบบตัวละครตัวละคร R แบบเรียงๆอ่ะ <laughs> โคตรเจ็บใจเลยอ่ะน่าจะมีเท่านี้แหละนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมคลิปนี้เนี่ยก็พักผ่อนสมองส่วนคลิปหน้าเนี่ยบอกเลยว่าโอ้ความรู้ล้วนๆเดี๋ยวผมบอก ทั้งตู้สุ่มกาชาการจัดทีมตัว R ตัว เอส อาร์ ยังไงแล้วก็การเติมเงินแพ็คไหนคุ้มที่สุดเดี๋ยวผมจะบอกทั้งหมดเลยดังนั้นเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามมาให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนื่องจากผมต้องไปทำอีกคลิปหนึ่งนะครับผมในวันนี้ให้เสร็จเพื่อที่จะได้ลงแบบต่อเนื่องจะได้ไม่ขี้เกียจอีกนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะไปละ
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง ยัง still you're on my way fuck you bitch ว่าทีฟอกูไปสักทีไอ้สักกูว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลง เพราะมึง